สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาจัดช่อนะจ๊ะ เป็นช่อดอกไม้ผสมทรงโมเดิร์นนิดนึงเนาะ เรามาดูกันก่อนที่เราใส่ดอกอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราจะโชว์ด้วยดอกไฮเดรนเยียและก็ลิลลี่นะคะ จัดไฮเดรนเยียและก็ลิลลี่แล้วก็จะจัดเริ่มจัดเลยดีกว่าเนาะ เราก็ใส่ดอกไปเลยจ้า เราจะใส่ดอกอะไรบ้าง วันนี้จะใส่กิฟโซนิดนึงนะจ๊ะเพื่อความงามนะจ๊ะ กิฟโซนิดนึงเพื่อความงามขึ้นมานะจ๊ะ นี่เป็นดอกอะไรดอกโปรเทียค่ะบัญชานะคะโปรเทียค่ะ ใส่เข้าไปเลยจ้ะเพื่อความอันอาร์ตของนางนะฮะ ใส่อัดเข้าไปจ้าทีนี้เราก็ใส่ดอกตัวนี้เลยจ้า คาร์เนชั่นสีม่วงตัวนี้ก็ช่วยเบรกสีได้ดีนะจ๊ะ นี่เอยนะฮะต่อไปเราใช้สีอ่อนนิดนึงก็คือ ยูซูมาหรือว่าดอกไลเซนทัสสีฟ้าสีม่วงม่วงสีลาเวนเดอร์นะคะเพื่อนๆดอกลาเวนเดอร์นะฮะ <laughs> นะฮะจัด